GMM Grammy จี ที เอช และ Image ขอพาคุณไปพบกับสถานีโทรทัศน์ดาวเทียมช่องใหม่ Play Channel ช่องทีวีที่อยากให้คุณมีส่วนร่วม ทั้งร่วมส่งคลิป ร่วมแสดงความคิดเห็น ร่วมเล่นเกม ร่วมโชว์ความสามารถ ไปพร้อมกับเหล่าพิธีกรชวนกรี๊ดและรายการใหม่แกะกล่องมากมาย
ความหล่อมันมี สาม คนอยู่แล้วนะครับก็ตั้งแต่น้องก้าวแล้วก็น้องพีชแล้วก็มาผมเลย
อ่า
อาสาสนุก อาสาพาทุกคนไปสนุกกันให้สนั่น แหมสนั่นไปหน่อย
ปิยชาติ
รายการจะอยู่ได้เพราะปณิสรานะ
รายการโอปอล์ก็ยังอยู่ไม่ค่อยรอดเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ดึงเรตติ้งหน่อย
เตรียมตัวของคุณให้ดี เพราะช่องนี้จะทำให้คุณมีส่วนร่วม และได้เล่นสนุกเหมือนเป็นสถานีของคุณ Play Channel ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสารพันบันเทิงกับช่องทีวีที่อยากให้คุณมีส่วนร่วม เริ่มเล่นไปด้วยกัน ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้